ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับพี่คมอีกครั้งหนึ่งเกมนะวันนักคัมเบโทผมนะ ครั้งนี้ General Ryudo นะครับในด่าน Ultimate Red Zone ก็ได้เพิ่มมาให้เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลย 7 ปีนะผมนะตัวเป็นทีมของ TD Hero แต่ว่ามี ตัวของกูจิต้าและตัว 7 ปีก็อตมาเสริมด้วย และผมได้ทำ ECA กูจิต้าเรียบร้อยแล้วนะก็เลยเอามาใช้ได้นะผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่ารอบนี้เราเจออะไรบ้าง เราเจอสีม่วงฟ้าเขียว ก็จะเป็นม่วง เนี่ยม่วงก็3ตัว ฟ้า และเขียวก็มีอยู่ตัวเดียว <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงตัวทีมเขียวยังเจอรอบสุดท้ายแต่ไม่เป็นไรเราให้เบจิต้าเราจัดการได้อยู่ครับแต่ว่าไอ้2ด่านแรกเราให้จัดการด้วยตัวพวกนี้มันเก่งอยู่แล้วแหละแค่เราต้องรักษามันดีๆนะครับก็ทีมประมาณนี้มี7ปีแล้วกูจิต้าอย่างที่บอกไปโอเคไปเลยแล้วกันโอ้โหทำไม7ปีไม่ชอบออกมาด้วยกันผมไม่เข้าใจ7ปีชอบออกมาด้วยกันเป็นอะไรถามจริงมา7ปีมาคู่เลยว่ะคู่ตลอดเลยว่ามันเปลืองไหมเนี่ยโอ้โอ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  เราจะเอาของเราไปก่อนเอาของเพื่อนอยู่ข้างหลังสุดโอเค จริงต้องให้โกคูยัดนะเนี่ย ต้องให้โกคู GT ยัดว่ะแต่ว่าไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา ด่านนี้ไม่ค่อยยากเลยผมยังไม่ใช้ของนะผมจะไปใช้ของด่าน2ด่าน3ด่าน2ถ้ามุดจบภายในด่านนี้ได้ก็ดีอ่ะเพราะด่านหน้าเขียวเพราะอันต่อไปเขียวน่าจะมาเยอะมาก เอาให้จบภายในเฟสนี้ได้ไหมอ่ะไหวเปล่า สีเหลืองมาเพียบเลยนะ มันเหลือง3เลยเพราะรอบหน้าต่อไปก็จะเป็นสีนี่หมดเลยไง โอ้ยแม่งเลยโดนเป็นแสน ไม่เป็นไร ไป อันนี้เมตาริวโดผมยังไม่รู้นะมันทำอะไรได้ ขาไม่หาไม่หาอุ้ย3.8 ล้าน 6 ล้านFinal Choice Attack บุ๊บ ลงไปเลยครับ4.5 ล้านไม่เบิ้ลด้วย รอบหน้ามีเบจิต้ารอบหน้าต้องเล่นดีๆต้องให้เบจิต้าแทงว่ะอ๋อโกจิต้าแทงได้อยู่โกจิต้าแทงได้อยู่ถ้าไม่โดนไม่ตาย ดูก่อน7 ปีไปเลยครับอย่างนั้น <laughs> 7 ปีไปเลยอย่างนั้นอ่ะ โกจิต้าใช้ทำไม่ตายครับโอเคสวย โอเค กูว่าแล้ว แม่ง โอ้ยโอเคโดนแสนไม่หนักเท่าไหร่ครับไม่หนักเท่าไหร่ไม่หนักเท่าไหร่แต่โดนลด defense ด้วยนะเราอะ เราโดนลด defense ด้วย <laughs> ต้องแสนมาลด defense เราได้โหรอบนี้แม่งยิงไม่เข้าเลยแม่งชอบมาด้วยกันน่ะ โอเคโอเคสวยอยู่สวยอยู่7 ปีเราทำงาน7 ปีผมเปิดได้อีกหนึ่งเส้นทางครับในไลฟ์ล่าสุด ยังไม่เห็นก็สามารถไปดูได้ เปิดในไลฟ์ล่าสุดแล้วผมเปิดได้ครับตัวนี้69%นี่ผมจัดเบิ้ลรัวๆมีคนบอกให้เบิ้ลผมก็จัดเบิ้ลเลยฮะ ตอนแรกกะจะไปแบบอาจจะอัพแบบเน้นอัพคลิหน่อยเพราะว่าแบบมันก็มีโอกาสในการเบิ้ลไม่ตายอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยไปอัพคลิช่วยอะไรอย่างงี้แต่มันเป็นตัว stack ครับโอเคตอนนี้สีฟ้าต้องให้โกจิต้าจัดการนะเนี่ย <laughs> ให้โกจิต้าจัดการเลยแล้วกัน6ลูก6ลูกโกจิต้า เฮ้ยโกจิต้ามันไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วกัน งั้นผมใช้ของไหม ยังแล้วกัน5 ลูกไป7 ปีผมว่าผมเอาอยู่ โอ้โห โอ้ โอ้7 ปีกูหนักเหมือนกันนะเนี่ย7 ปีเราหนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยตายโหง เล่นอะไรอย่างนี้เหรอได้เลย ไม่เป็นไรมา ชืบ3,600,000ครับ ชืบคำมีคำห้า Final Flash ยังไม่ตายพออ่ะ รอบนี้เราดันตัวเขียวมันไม่อยู่แล้วไงตัวเขียวโอเคโกจิต้า3,800,000ครับมันต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล ผม69%เองนะโกจิต้า ECA เนี่ย ตีเขาลูกสีไหมโอ้โห โหมึงไม่เบิ้ลให้กูหน่อยอะ โอเคไปโกคู4 ล้าน ไป เบาเลยรอบนี้ โอเคสวยงามมากสวยงามมากที่เบิ้ลอีกรอบนึง 55% ผมไม่มี69นะไม่ได้สักทีครับ จะหวังจากการได้อันนี้ก็ไม่ได้ครับ โอเคตรงนี้ ยังเก็บลูกแก้วง่ายอยู่ผมยังไม่เอาแล้วกันลูกแก้วง่ายอยู่ยังไม่เอาแล้วกันผมยังไม่แปลงแล้วกันเอางี้แล้วกันฮิวไปด้วยโอเค โอเค มา7 ปีมันยังพอแทงได้ไงถ้าเป็นแบบ ถ้าแบบชนะทางมันยังพอได้อยู่แต่ไม่ชนะทางนี่แบบโอ้โหโดนไป40,000กว่า โอ้โหแรง ถือว่าแรงนะที่โดนเมื่อกี้ โอเค4,200,000ครับ stack ไป Divine Dance of Fate พยายามไม่ใช้ของนะไปใช้ในตอนหน้าดีกว่าครับ ทุ่มแม่งเลย โอ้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  โอ้โอเคโกจิต้า อันนี้ของเพื่อนจะไม่ได้ดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์น่าจะ90พอดีไม่ได้สังเกตของเพื่อน คลิเลยบูบอีกรอบเพราะเก็บครบ20เพราะเก็บเกินคี20อีกรอบนึงความโกงของมันคือเราเก็บคีเขาเรียกว่าอะไรเก็บลูกแก้วให้เก็บถ้าไม่ตายมันถึงจำนวนที่มันต้องการอ่ะแค่นั้นแม่งก็เบิ้ลถ้าไม่ตายแบบการันตีแล้วครับโกงจัดสีเขียวเมตาลูโดว่ะ โอเครอบนี้ผมแปลงเลยแล้วกัน ต้องใช้ เอาความเก่งล้วนๆโอ้โห ตัดไม้ตายเลยก่อนแล้วกันตัดเลยตัดเลือดมันก่อน บูบ6 ล้านโอ้โหขนาด6 ล้านนะเนี่ย จะตัดไม้ตายมันไม่ได้ โอเคมานี่ วิสไปก่อนครับรอบนึงทำให้ตายใหญ่โอเคแล้วเราทำให้ตายใหญ่พอ ชื่อตึ๊ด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 แบบนี้ โอเคโกจิต้าครับไปก็ต้องหวังการหลบอะ เฮ้อมันตีปกติไม่เข้าอยู่แล้วแหละแต่ว่าแค่ ถ้ามันแบบเขาเรียกว่าไงหลบอะถ้ามันหลบ Let's end this จริงๆอะค่อย7 turn ค่อยแปลงครับแต่ผมรู้สึกว่ามันควรแปลงแล้ว มันควรแปลงว่าทำ damage ครับไม่งั้น กลัวแบบ <laughs> กลัวโดนตีตายครับ อย่างน้อยเราเอามันหลบไม่ตายก็ยังดีว่ะ2.8 ล้านครับ easy เลย4.9 ล้าน เออ จึ๊บ เราติดเบิ้ลเยอะจังเฮ้ยเราติดเบิ้ลเยอะจังปกติไม่เบิ้ลเยอะขนาดนี้ อุ้ย โดนเขาเรียกว่าอะไรโดนครับเกโกจิต้าผม4.7 ล้าน ต้องเบิ้ลว่ะ มันจะตีขึ้นแรงมากเมื่อกี้2 ล้านเนี่ยขึ้นไป4 ล้านครับ เพิ่มเลือดไปเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวในอีกคลิปหนึ่งนะฮะยังไม่ใช่คลิปนี้นะฮะเพราะเนี่ยไม่ใช้มันในคลิปนี้เราใช้มันในคลิปเราจะรีวิวแบบเจาะจงในคลิปอื่นครับไม่ใช่คลิปนี้นะเราก็แทงได้ครับหลังจากใช้ของโกจิต้าโอ้โหไม่เข้าเลย700,000เธอหน้าผมให้แปลงร่างเลยโอ้มันล็อกอ๋อมันล็อกได้ งั้นก็แปลงเลยละกันนะ งั้นผม โอ้เราตัดเลือดมันได้ ตัดเลือดมาเลย ตัดเลือดครับ ปื้ม600,000ไอ้6 ล้านอ่ะตัดเลือดมาดีครับตัดเลือดมาอีกมา โกจิซูเปอร์โกจิต้า is here โกงนี่แหละความโกง7 ปีครับไม่ต้องทำอะไร แพ้แต่ยังไม่กดลูกแก้วครับ แพ้ตั้งแต่ยังไม่กดลูกแก้วครับ easy <laughs> แพ้ตั้งแต่ยังไม่กดลูกแก้วคิดดูแล้วกัน แม่งโกงชิบหาย โอเคงั้นเราขอจบคลิปแต่เพียงนี้ครับผมนะครั้งหน้าแล้วก็คงไปต่อกับเบบี้ครับผมนะไม่รู้จะยากขนาดไหนแล้วก็มาติดตามกันนะครับผมโอเคงั้นขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีๆต่อไปด้วยนะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมอย่าลืมเข้า Discord อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจและอย่าลืมกดติดตามที่ต่องผมด้วยนะครับและอย่าลืมไปเข้ากลุ่ม Dokkan Battle ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับผมไว้เจอกันครับผม